เฮ้ย โอ้โห เพื่อนเราเปิดล่า เจอเพื่อนสายล่าเขาให้แล้วไง ตาเนี้ย โอ้โห ไม่ลดว่ะเพื่อน ชุบไม่ได้ว่ะ แล้วเขาไม่ชุบเพื่อนวะ เขาไม่มีเหรียญเหรอ ชุบหน่อย ชุบหน่อย เอ้า ทำไมไม่ชุบเพื่อนน่ะ เอ้า สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับ แหม ช่วงนี้ จี เอ็ม เอาของมาขายเยอะมาก เป็นกิจกรรมใหม่นะครับ ที อาร์ เอ พี ไม่รู้กิจกรรมอะไรแหละ แต่ถ้าทุกคนนะครับต้องการไอเทมตัวไหน ไม่รู้จะเติมร้านไหนดีนะครับ ขอฝากสปอนเซอร์ใจดีของผมไว้หน่อยครับ ร้าน PowerPay นะครับ ร้านนี้ตาเติ้ลการันตีคุณภาพ เปิดให้บริการมาแล้วกว่า เจ็ด ปีนะครับ เติมถูกกว่าเติมเอง เติมง่าย เติมไวด้วยนะครับ ที่สำคัญเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีวันหยุดครับ คุณผู้ชม ถ้าใครต้องการจะเติม แอด Line ไปได้เลยครับ แอด PowerPay นะครับ หรือว่าคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับผม แล้วก็ตอนที่ทุกคนเติมเนี่ย อย่าลืมใส่สนับสนุนช่องผมด้วยนะครับผม ผมจะได้มีผลงานนะฮะวันนี้เรามาเจอเพื่อนสายล่าคิว เปิดตาล่าอย่างเดียว เพื่อนตายก็ไม่ชุบ เกมนี้จะเป็นไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ไป เดี๋ยวเราพาเพื่อนโดดบราซิเลียเลยแล้วกัน คุณผู้ชม เมืองประจำของเราเองนะครับ อุ้ยทำไมเรามาคนเดียว เดี๋ยวนะ เออ เจริญเจริญแล้วเพื่อนเอ้ย <laughs> เห็นทรงตั้งแต่ยังไม่โดดเครื่องบิน ทำไมเขากดแยกวะ ผมเป็นคนนำโดดนะ คุณผู้ชม เราโดดทีหลังเราไม่รู้ไง เรามัวแพร่มไง งั้นผมก็จะโดด อู้วงฟ้าทุกคน เขาลงวงฟ้าอุ้ยเอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะ ถ้าถ้ารอดกลับมาได้ เอาเรื่องนะ <laughs> แต่ถ้าไม่รอด ทำไงอ่ะ ผมก็ต้องไปเหยียบวงใช่ไหมล่ะ ผมต้องชุบเขาอยู่แล้ว ไปเดี๋ยวเราวิ่งไปหาเขา เดี๋ยวเขาหาว่าเราเล่นแยก อุ้ย
Okay.
ชิบหายแล้ว ลวงหนึ่งสวยพี่สวย ผมว่าหมด ผมว่าหมด อุ้ยด้านหน้ามีตัว อื้อหัวแตก จะมาเอากล้องเหรอเพื่อนหึตายหนึ่งสวยพี่สวย อุ้ยเพื่อนเราฆ่าเอาฆ่าเอาว่ะ เอาฟาร์มาสก่อนแล้วกัน คือไม่อยากเล่นหรอกปืนเนี้ย ยิงยากชิบหาย แต่ว่าต้องเล่นนะครับผม มันไม่มีปืนน่าเล่นไง <laughs> จับไปก่อนแล้วกันต้นเกม แต่เราไม่มีเกาะครับตอนนี้ แต่เข้าวงฟ้าก็น่าจะเจอเว้ย หลังมาว่ะ นี่ไงไอ้วอลเขียว เอาวิ่งออกแล้วครับ วิ่งไปไหนพระโดม วิ่งไปไหนพระโดม โอ้โหทำไมมันยิงช้าจังวะ เวลหนึ่งอ่ะทุกคน ผมเล่นฟาร์มาสนี่แหละ ผมว่า ผมต้องกดปุ่มนี้นะ เพราะว่าผมยิงซ้าย เดี๋ยวมันจะเลื่อนหน้าจอลง
Okay.
มา อัพเป็นเวลสองเลยครับ น่าจะยิงเร็วขึ้นหรือเปล่า หรือแรงขึ้นไม่รู้นะ ถ้าอัพเวล แต่ถ้ามีแม็กเทพอะโกงเลยอะปืนฟาร์มาสอะเพื่อนเราเคลียร์ได้เลยวะ เพื่อนเราแม่งเอาวะ ลงตี้เดียวมั้ง ผมว่า เฮ้ย โอ้โห เพื่อนเราเปิดล่า เอาละครับ คุณผู้ชม เจอเพื่อนสายล่าเขาให้แล้วไง ตาเนี้ยแม็กเทพเลยแล้วกัน ปึ๊บ โทก้อน สวย ขอใช้ลูกซองนะครับ ขอใช้โทก้อนนะ คือตอนนี้โทก้อนมาแรงมาก ปืนลูกซองอะ่ะ เฮ้ย มีเท้าขึ้นกับเพื่อน เดี๋ยวนะ อ้อมให้เพื่อนแป๊บนึงเฮ้ย ขวามา อุ้ย เพื่อนล้มว่ะ สวย อีกตัวหนึ่งน่าจะป้อมนะผู้ชมเราไม่เห็นมันอะ เอาไว้ไปก่อน damage ขึ้นเปล่าไม่รู้นะ นี่แน่นี่แน่อุ้ยโดน ขึ้นเลย อื้อหัวแตก
Kill.
โอ้โหเหรียญไม่พอว่ะ มีเท้าอีกอะตรงเพื่อน เล่นฝั่งนี้ไว้นี่ไง ตายดาวเพื่อนดาวสวย
Quadra kill.
โอเคครับ มีร้านค้าลดราคาไหมวะ โอ้โหไม่ลดว่ะเพื่อนชุบไม่ได้ว่ะ ไอสองคนนั้นน่าจะมีนะเพราะว่ามันลงวงฟ้ามา แล้วเขาไม่ชุบเพื่อนวะ เขาไม่มีเหรียญเหรอ
ตรงนี้โต้ตอบได้
คนนี้น่าจะมี น่าจะให้คนนี้มาชุบ
ตรงนี้โต้ตอบได้
ชุบหน่อยชุบหน่อย เอาไม่ชุบอ่ะ เอ้า ทำไมไม่ชุบเพื่อนน่ะเอ้า โอ้โหตาล่าแม่งแพงกว่าชุบเพื่อนอีก อะไร อะไรของหมอนี้วะน่ะ หรือว่ามันไม่รู้ว่าเพื่อนตาย อ๋อมันมาด้วยกันนี่ไงข้างหลังว่าไหวมั้งไหวมั้งเนี่ยเห็นไหม สายล่าหรอโดนสายลาด <laughs> สายล่าเจอสายลาดหน่อยดิ เนี่ยผมเจอ นี่ไงเจอสายลาดเป็นไง มา นายเปิดล่าใหม่เดี๋ยวเราลาดให้ไม่ต้องห่วง
Dominating.
ดูดิผมต้องออกวงมาเอาเหรียญนะเพื่อไปชุบเบอร์สามอ่ะ เพื่อนมันมันยังไม่ชุบไปคิดดู หรือว่ามันคุยกันว่าเออยังไม่ต้องชุบนะเข้าห้องน้ำอยู่อะไรแบบนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> แต่ใครก็อยากเกิดอะใช่ไหมผมเคยโดนแล้วด้วยคุณผู้ชมคือเหรียญมี สามพัน กว่าวิ่งไปที่ตู้ไม่ชุบซื้อของซื้อเกาะทิ้งโอ้โหผมนี่แบบหัวร้อนเลยอะตอนนั้นอะเดี๋ยวเราชุบเองเพื่อนเบอร์สามไม่ต้องห่วง เพื่อนนายไม่ชุบอุ้ยมีตัวว่ะ อุ้ยแม่งคมเกินเปล่าวะ เนี่ยโคตรคมเลยมีสองตัวสามตัวเลยปะ เอาปืนระเบิดอีกแล้วกัน ต้องโดนมั้งแหละสักเม็ด โอ้ยโดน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  โดนตัวเองชิบหาย <laughs> โอ้ยใจเย็นเพื่อน ไปลูกจ้าเขาหินก่อน เพื่อนเราเล่นขวานะครับผม เราอยู่คนเดียว ไม่มีใครช่วยเราได้เท่าตัวเราเอง มียิงกันครับยิงกันโคตรนัว น่าจะบ้านหลังนี้นะ บ้านในมดเนี่ย ใช่ใช่ผมเห็นแล้วไป โดนครับ ดาวเหอะเออ ไป รออะไรล่ะ อุ้ย
Unstoppable.
เอาไปไหนแล้ววะ อุ้ยไม่โดนด้วยมันลงไปแล้วเหรอมีเสียงโดดเข้าหน้าต่างไอ้นี่หายว่ะ พันยาแป๊บโอ้โหเพื่อนเราตายหมดเลยสายล่ากู หายละ <laughs> ไปแล้วจ้าเดี๋ยวเราชุบเพื่อนไม่ต้องห่วง ชุบเบอร์สามก่อนเลยอันดับแรก
ช่วยด้วย
ไอ้คนไหนวะที่มันไม่ชุบเพื่อนอะชุบหมดแหละเดี๋ยวงง ผมไม่ได้ดูไงผมไม่ได้ดูชื่อตอนนั้นอะข้างหน้าครับยิงกันนัว แจมดีรออะไรเอาเบอร์สองไม่ได้เกิดหรออ๋อเราชุบสองคนเมื่อกี้ นี่ไงตายหนึ่งสวยสวย อุ้ย เดี๋ยวนะโดนโดนวะ โดนโดนวะแป๊บนึงโอ้ยหลังก็มา ว้าว เอาไม่เห็น เออโดนขาเฉย ชุบตัวเองเหรออุ้ยสันนะทุกคนหลังก่อน ว้าวใจเย็นเพื่อน เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะขอเอาเข็มชุบก่อนละกัน อยากขึ้นก็ขึ้นไป ยังสั่นอยู่แต่ว่ามันโดดลงมาแล้วนะผมได้ยินเสียงโดดเบอร์สามดาวกดตายเลยเว้ยใครเนี่ย พี่เกือบตาย รอดไหม ปึ๊บเอารอดอยู่ รอดอยู่พันใหญ่ๆก่อนเลยครับ หลังตัวหนึ่งหลังตัวหนึ่ง ขวาครับออกไปเจอเลย นี่ไง นี่ไงยิงแบบจิตสัมผัสด้วย หูฟังพี่ดีน้อง โอเคมีอีกตัวครับ แต่อยู่ไหนไม่รู้น่าจะบนบ้าน ขอชุบเพื่อนก่อน ชุบไม่พักเลยสายล่ากู แถวออนครับผม ไปฮะ เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยสวยเพื่อนสวยกลับมาครบสี่คนเหลือเก้าคนสุดท้าย เราได้มาเก้าคิว อย่างเดือดเกมนี้บวกไม่พัก ขอดูกระสุนลูกซองแป๊บเอามีด้วยเฮ้ย ตกกระจายหมดคิดว่าใครถล่ม เฮ้ยมีตัวมาตู้มีตัวมาตู้เพื่อน แป๊บนึงนะ ชิบหายแล้ว สองคน ร่วงหมดเลย เออสวย ต้องชุบอีกแล้ว <laughs> สายแบกจริงๆว่ะเกมนี้ เออมาดินายล่ามาแต่เราลัด ลัดให้ด้วยแบกให้ด้วย แล้วมีตัวถล่มเราอ่ะไอ้วอลเราไกลๆนะ นั่นไงผมเห็นละข้างบน ยิงไม่ได้ครับ มีเท้าขึ้นกับเพื่อนโอ้ยนี่ไง นี่ไงจอดยิงก่อน จอดไปสวยอุ้ยยังสั่นอยู่ครับ
Killing spree.
ขวามือ นี่ไง จะไปไหนล่ะเรียบร้อยหมดที่ไป เบอร์สี่ตายอีกแล้วตายไม่พักแต่เข้าใจได้ปลายเกมนะครับผมเขาไม่มีของเล่นไง อุ้ยเจอแล้ว ตัวสุดท้ายปะเนี่ย เพื่อนมาสอนเลยเพื่อนว้าวทำไมเปลี่ยนปืนโอ้โห ผมลากถูกก้นขึ้นไปสูงแล้วมันโดนปุ่มเปลี่ยนปืนแม่งเอ้ยอะไรวะ ไม่รู้เราอุตส่าห์ชุบนายมานะเพื่อน เอาหน่อย เอาหน่อยไมโลสวยแต่ไมโลไม่ได้ฆ่าแม่งเอ้ย <laughs> เออเจอสายล่าคิวว่ะเกมนี้ คือแบบเปิดตาล่าอย่างเดียวจนจนไม่ชุบเพื่อนอะ ตาล่าแม่งแพงกว่าชุบเพื่อนอีกนะแต่เขาไม่ชุบเขาเปิดตาล่าอืม ผมก็ไม่รู้แหละเขาคุยอะไรกันไหมเพราะว่าเขามาด้วยกันนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมอยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายฮะ
Okay.